สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮาแหมแล้วนะเจ้า วันนี้เฮาอยากกินอะหยังแซ่บๆเนาะ ก็เลยจะมาทำยำเส้นแก้วนะเจ้า นี่เส้นแก้วเนาะ วัตถุดิบหลักเฮานี่นะเจ้า ก็จะมีเส้นแก้วเนาะ มีกุ้งเนาะ มีกุ้ง มีปลาแซลมอน มีปลาหมึก มีเห็ดเข็มทอง มีมะนาวเนาะ แล้วก็หอมแดง อ่า มะเขือส้ม แล้วก็ผักป้อมต้นหอมเนาะ อันนี้เดี๋ยวเขาจะยำไปด้วยกันเลยนะเจ้า มาเจ้าขั้นตอนแรกนะเจ้า นี่บีบมะนาวใส่ลงไปเลยนี่ อันนี้เขาจะยำพร้อมไปเลยนะเจ้านี่ บีบมะนาวใส่ลงไปสักสองสีกมะนาวนี่น้ำนักขนาดเจ้านี่พอเนาะ เหมาะแต่มะนาวนี่นะ อ่า เสร็จแล้วเจ้าใส่นี่ลงไปเลยผงนัวเฮาเนี่ยเจ้ายั่วลงไปนักๆใส่นักก็แสบนัก นี่ใส่น้ำตาลเนาะน้ำตาลน้อยหนึ่ง เออ บ้านป้าแววมีน้ำหอมดองเนาะ อ่ะเสร็จแล้วก็ใส่ น้ำปลาลงไปเลยเจ้า อ่ะอันนี้เขาก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลยกับนี่ ง่ายๆเลยเจ้านี่นะมีอย่างยากเลยนี่ บ่ถนัดมือ นะเจ้า เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวขอไปเอาถุงมาสวมมือกำเตอะ นะเจ้าใจอันปากนี่มันบ่ถนัดเนาะ นี่เลยมือเขาเนี่ย สวมถุงหิ้วแหบ้านๆเลยนี่เจ้านี่ยำนี่ ยั่วลงไปเลยเจ้านี่ ยำลงไปเลย วันนี้นี่เสียงม่วนน้อยเนาะ อยู่กันนักเจ้าวันนี้นะ เหมาะเลย นี่เจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้ายำของเขานี่ เหมาะขนาดเลย
ผีบ้าว่าไปเลยเนาะ
นี่นะเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้ายำเส้นแก้วของเขาเนาะ
ดินเผาควันนั่น
ใส่ปลาหมึกใส่กุ้งใส่ปลาแซลมอนนะเจ้านี่ แซ่บมากๆเลยนะเจ้าดูเจ้า วันนี้ลาไปกับเมนูแซ่บๆเลยนะเจ้า
อยู่ไหน
สวัสดีเจ้า
แต่ไม่เห็นในการสอน